สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ เหมือนที่หลายๆคนนะคะ เคยฟังมาแล้วว่าวันน่ะตามหาผักกระเฉดไปเจอทุกคนดีใจมากเลย ไปเจอร้านอาหารที่เขาชื่อว่าอัลมาดที่เมืองคาลสตาสวีเดนนะคะ เขามีผักกระเฉดด้วยดีใจมาก มีอาหารจากประเทศไทยเยอะเลยนะคะ ไปดูคลิปสั้นๆ แล้วเดี๋ยวเราไปทำเมนูผักกระเฉดกันจ้า ผักสดมีหลายอย่างแต่ก็ไม่ค่อยสดนะคะ อันนี้น่าจะ น่าจะมาจากไทยด้วย โอ้ยนี่สิ่งที่ตามหาอยากกินตั้งนานค่ะ กระเฉด เส้นหมี่ผัดกระเฉดนะคะทุกคนอ้าว มีผักมาจากไทยด้วย แล้วก็ โหระพาค่ะ มี ผักกระเฉดทุกคน โอ้ยได้กินแล้ว ได้กินอยากกินบางอย่าง ก็ไม่มีเหตุผลในการซื้อนะคะ คือวันเป็นคนมีเหตุผลในการดูราคาตลอดว่ามันราคาเท่าไหร่ แต่สรุปว่าอันนี้นะคะ อยากกินจนลืมถามว่ากี่บาททุกคนซื้อมาแล้ว ที่ร้านอัลละหมาดสวีเดนนะคะ สิ่งที่เราอยากกิน มีพี่ๆแนะนำมาว่าทำสองเมนูเลยน้อง แน่นอนของหายากแบบเนี้ยวันจะทำสองเมนูเลยนะคะ ก็คือหมี่ผัดจักรผัดผักกระเฉดสรุปว่าเราไม่มีเส้นหมี่เราจะทำเป็นเส้น เส้นผัดไทยเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะอ้อเขามีการลอกมาให้เราเรียบร้อยแล้วด้วยนะ คือทำสะอาดเริ่มต้นมาให้เราแล้วนะคะเฮ้ยดีใจอะอยากกินมากเลยอ๋อมีพี่ๆบอกว่าดูสิคะพอมาถึงเมืองนอกแล้วมันเหี่ยวเลยทุกคนกินได้แค่นี้แหละ มันหักไม่ได้เราก็ไม่กินแล้วนะคะโอ้ย ก้านหนึ่งได้ยอดเดียวทุกคนอาจจะได้แค่เมนูเดียวก็ได้นะ มันหักไม่ได้มันก็คือแก่เนาะ เดี๋ยวเราเอาหัก เป็นท่อนก็พยายามเอาให้ได้มากที่สุดดูป้าป้าแม่แม่ มันเหนียวอ่ะเสียดายจัง ทีแรกว่าจะทำแกงส้มด้วยนะคะคือจะทำแกงส้มแค่ถ้วยเดียวซดแบบ อร่อยอร่อยถ้วยเดียวปรากฏว่าเรามาดูก่อนค่ะว่ามันจะได้สองเมนูไหม เพราะว่าวันแช่เส้นก๋วยเตี๋ยวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆหมี่ผัดผักกระเฉดอะอร่อยมากแต่ว่าวันลืมซื้อเส้นหมี่มาจากร้านนี้ด้วยค่ะก็เลยมีแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวส่วนใกล้ๆบ้านคือไม่มีร้านอาหารไทยนะคะไม่มีร้านที่เราจะซื้ออาหารไทยได้ มันไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวในร้านฝรั่งก็จะมีแต่ เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เขาใช้คำว่า rice noodle ก็คือเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นผัดไทยของเราอะค่ะ ดูโถมาถึงเมืองนอกอย่าให้เอามาทิ้งเลยทุกคนเอ๋ย เอาแต่ยอดมันมาขายเถอะยังไงมันก็แพงเหมือนกันนะคะดูค่ะเสียดายมากเลย เนี่ยอันนี้ก็เป็นเสี้ยนแล้วนะคะ มันกินไม่ได้แล้วน่ะ เป็นตาเอาไปต้มซดน้ำเนาะแพงขนาดนี้นี่ไม่รู้ด้วยนะว่าราคาเท่าไหร่ไม่รู้จริงๆค่ะวันไม่ได้เอาใบเสร็จมาเพราะว่า เวลาเราซื้อของเขาจะถามว่าเอาใบเสร็จด้วยไหมวันก็จะบอกว่าไม่นะคะลืมลืมว่าต้องเอามาดูว่ากี่บาท วันไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคานะคะถ้าจะกินก็ต้องกินทุกคนเรามีตังค์ซื้ออยู่แต่ว่าเผื่อพี่ๆน้องๆอยากรู้นะคะว่ามันราคากี่บาท ลืมจริงๆลืมจริงๆ แถวบ้านวันก็มีร้านอัลละหมาดนะคะแต่ว่าไม่มีผักไทยแบบนี้ค่ะนานๆจะเจอแต่นี่คือไปอีกเมืองหนึ่งที่เราต้องขับรถไปชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ แต่รู้แล้วว่ามันมีก็จะไปทุกครั้งแต่ว่าบางครั้งเราไปเราก็ไม่เจอผักสดจากไทยค่ะเพราะว่ามัน มันไม่ได้มีขายทุกวันน่ะมันจะมีวันที่ของลงเขาเรียกแบบนี้เนาะ มีวันที่ผักสดๆมากับวันที่เราไปแล้วมันอาจจะเป็นแบบผักเก่าๆลงมาหลายวันแล้วรอบนี้วันน่าจะไปเจอ ผักเพิ่งลงค่ะสวยมากอ่ะ ได้แค่นี้ทุกคนน่าจะได้เมนูเดียวค่ะแกงส้มยกเลิกไปค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะลวกเส้นที่เราจะใช้ผัดก่อนนะคะ เป็นสูตรที่เราจะได้ ผักกระเฉดที่เขียวสดและกรอบค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะเอาเส้นหมี่มาคลุกกับเครื่องปรุงก่อนค่ะ ก็ดูปริมาณนะคะใช้ผงปรุงรสอันนี้เป็นรสหนึ่ง จะไม่เค็มนะคะทุกคน น้ำตาลทรายค่ะ คล้ายๆผัดหมี่นะคะแล้วก็เน้นหวานนิดนึงแต่เราจะใส่หวานไม่เยอะนะคะเพราะว่าเรามีซีอิ๊วหวานค่ะ ผงนัวค่ะนิดหน่อยนะคะ ซีอิ๊วหวานค่ะซีอิ๊วดำหวานนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะเพิ่มสีสันนะคะ เต้าเจี้ยวค่ะเป็นเต้าเจี้ยวเม็ดนะคะทุกคน แล้วก็ผสม แล้วก็ กระเทียมกับ พริกสดนะคะ น้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผสมเครื่องเข้ากันค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ อุ้ย พริกป่นค่ะ พริกป่นอันนี้แบบไม่ค่อยเผ็ดนะคะทุกคน หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ผสมเส้นให้เข้ากันเลยค่ะ ผสมน้ำซอสให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เอาเส้นมาคลุกค่ะ วิธีนี้นะคะ คือเราจะจำกัด ความสุกของผักความเขียวความสวยงามได้นะคะ ทีนี้เราก็ไปเตรียมผัดกันได้เลยค่ะ เราใช้เป็นกุ้งแช่แข็งนะคะทุกคน เราจะใส่กุ้งลงไปก่อนค่ะ แบบรวนกุ้งให้สุกนะคะ พอเริ่มแห้งเราจะใส่กุ้งนะคะทุกคน เอ้ย เราจะใส่น้ำมันค่ะ โทษที เสร็จแล้วใส่เส้นหมี่นะคะ กุ้งสุกแล้วค่ะ ที่เราปรุงรสไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เส้นหมี่เราจะลวกแบบสุกนิดหน่อยไว้นะคะ แต่ว่ายัง ไม่ได้สุกเต็มที่ ไม่สุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันจะออกมาเผ็ดๆหน่อยนะคะทุกคน เผ็ดๆหวานๆค่ะ ใส่พระเอกของงานค่ะ ผักกระเฉดเลยนะคะ ผัดแป๊บเดียวนะคะทุกคน ผักแค่ ผักกระเฉดดูสลบสลบเขียวๆอยู่นะคะ ปิดฝาให้ผักกระเฉดสุกไปสักประมาณหนึ่งนาทีค่ะทุกคน หนึ่งนาทีพอนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟแล้วนะคะ เราไปชิมกัน หมี่ผัดกระเฉดนะคะ กุ้งสดค่ะ เสร็จแล้วนะคะกุ้งผัดกระเฉดเราก็มาชิมกันเลยทุกคน
นี่แหละค่ะหมี่ผัดกระเฉดจริงๆแล้วถ้าใช้เส้นหมี่จะอร่อยกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ชิมไปเริ่มต้นแล้วนะคะรสชาติจัดจ้านเหมือนหน้าตามากๆทุกคนเอ้ย
ฉุกเฉินไม่มีเส้นหมี่ลืมซื้อด้วยค่ะ ก็ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยว
ชีวิตคนอีสานในต่างแดน
เส้นเล็ก ผัดแบบนี้ก็อร่อยค่ะทุกคนอยากให้ใครที่ยังไม่เคยชิม
มีใครเป็นแบบนี้บ้างคะคือต้องกินอาหารแซ่บๆในทุกวันนะ วันๆนะก็
ผักกระเฉดผัดหมี่นะคะลองทำลองชิมค่ะ
สรรหาแต่ของกินนะคะว่าเราจะกินอะไรดี
อร่อยมากๆ
วันนี้ หมี่ผัดกระเฉดนะคะ อื้อหือ กุ้งเราใช้เป็น กุ้งที่ทั้งเปลือก ชอบชอบกุ้งแบบนี้นะคะทุกคน ทอดกุ้งกรอบๆ เรากินทั้งเปลือกได้เลย รสชาติมันจะต้องออกเผ็ดๆนิดนึงนะคะ อืม จับหลาย ถ้าใช้เส้นหมี่จะอร่อยกว่าเส้น เส้นเล็กนะคะ คราวหน้าจะพาทำเส้นหมี่ผัดกระเฉดจริงๆค่ะ ถ้าถ้าเป็นเส้นหมี่จะอร่อยกว่านี้ มันจะเข้ากันมากๆเลยค่ะ แต่เส้นก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยค่ะ อืม
เริ่มต้น วันใหม่
อร่อยมากได้กินเมนูที่อยากกินแล้วนะคะ
เป็นไปตามเงื่อนไข
ขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ของเวลา
สวัสดีค่ะ
ยามเช้าแดดส่อง ค่ำลง แงนมองแสงดาว แสงเช้าวันใหม่อีกคราว ทุกเรื่องราว ก็จะผ่านพ้นไป